สวัสดีครับแฟนเพจครอบครัวข่าวสามระยองครับ หลังจากที่เมื่อวานเนี่ยโลกโซเชียลนะในจังหวัดระยองพากันแชร์ข้อมูลว่ามีนักท่องเที่ยวชาวอิตาลีนะหนึ่งรายที่บ้านเพเนี่ย มีมีอาการไข้แล้วก็ถูกส่งตัวมารักษาที่โรงพยาบาลนะครับระยองเนี่ยวันนี้เราได้รับการยืนยันนะครับจากนายแพทย์ชัยสิทธิ์เทพชาตรีครับ เดี๋ยวเรามาฟังท่านผอ.โรงพยาบาลระยองพูดถึงเรื่องนี้หน่อยครับท่านครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ช่วยช่วยบอกหน่อยครับว่าหลังจากที่เมื่อวานนี้คนไข้ชาวอิตาลีที่มา ตรวจ ไข้ที่นี่แล้วเป็นไงบ้างครับผลการตรวจ
ครับ ก็เป็นคนไข้ชาวอิตาลีนะครับ ซึ่งเดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศทางเอเชียนะครับ แล้วก็ได้มาถึงประเทศไทย แล้วก็มาท่องเที่ยวที่เพนะครับ ตอนนี้คนไข้เองก็มีอาการไข้ไอน้ำมูกแล้วก็มีถ่ายเหลวนะครับ โดยลักษณะเขาก็ถือว่าเข้าข่ายผู้ต้องสงสัยนะครับ แล้วก็มีการ พาคนไข้จากที่ที่พักมาทำการ ตรวจรักษาที่โรงพยาบาลระยองนะครับ ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยผลการตรวจก็พบว่าการ ทางผลทางปฏิบัติการเนี่ยก็พบไม่พบเชื้อนะครับ คนไข้ก็ปกตินะครับ ไม่พบเชื้อโควิด สิบเก้า แต่อย่างใดนะครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนในพื้นที่เพชาวระยองก็สบายใจได้นะครับครับ
เรา มาตรการหรือการดูแลคนไข้ของเรามีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนครับที่นี่
ครับ ก็สำคัญนี้ครับ ขอขอให้ประชาชนเราก็ เรามีความตื่นตัวตลอดเวลานั้นดีแล้วนะครับ แต่ว่าตื่นตระหนกนะครับ แล้วก็ในกรณีที่เกิดมีคนไข้ต้องสงสัยแล้วแจ้งโรงพยาบาลมาเนี่ย โรงพยาบาลก็จะไปรับ ซึ่งการแต่งตัวเนี่ย อันนี้ต้องทำให้ทำให้ต้อง กังวลกันนะครับ คือเจ้าหน้าที่จะแต่งชุดที่ป้องกันเต็มที่นะครับ เพราะว่าเวลาเราไปเราจะดูแลเหมือนกับคนไข้เนี่ยเจ็บป่วย เพราะฉะนั้นเราก็จะมีการป้องกันนะครับ ดังนั้นระหว่างนี้ก็จะมีการอาจจะมีการรับส่ง ประชาชนที่สงสัยเป็นภาพเช่นนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีคนแจ้งต่างๆเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราดูแล้วมันเข้าข่ายก็จะมีการไปรับคนไข้ได้ ถึงไม่ต้องตื่นตระหนกครับ แต่ถ้า ผลการตรวจแล้วเนี่ยพบเป็นอย่างไรเราก็จะแจ้งให้ประชาชนทราบนะครับ ในช่วงนี้โดยทุกคนแล้วนะครับ ก็คือต้องป้องกันตัวเองนะครับ ติดตัวตลอดเวลานะครับ มีการ มีการ กินร้อนนะครับ ใช้ช้อนกลางนะครับ แล้วก็ล้างมือบ่อยๆ สำคัญคือใส่หน้ากากอนามัยขณะที่ออกไปในที่พื้นที่เป็นชุมชนนะครับ ถ้าคนที่ไม่ได้เจ็บป่วยอะไรเนี่ยใส่หน้ากากผ้าก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าชุมชนพยายามใส่หน้ากากทุกคนนะครับ อันนี้ก็ช่วยป้องกันได้เป็นอย่างดีครับ
แต่ว่าถ้าเกิดมันมี กระแสข่าวที่ลือเนี่ยทางโรงพยาบาลก็จะออกมาพูดความจริงทุกอย่างไหมครับ
ใช่ครับ หน้าที่ของเราก็คือต้องให้ความจริงนะครับ กรณีถ้าเกิดว่ามีข่าวอะไรต่างเกิดขึ้นเนี่ยเรารีบดำเนินการนะครับ ตรวจสอบข้อมูล แล้วก็ทางโรงพยาบาลก็ต้องรีบตามผลผลทางห้องปฏิบัติการเพื่อแจ้งประชาชนรับทราบเลยนะครับ นี่ก็ยืนยันว่าผลก็ตรวจเป็นลบนะครับ คือไม่ไม่พบเชื้อแต่อย่างใดครับ
อืม คือ เอ่อตอนนี้คนระยองตื่นตระหนกมาก
ครับ
หลายอย่างคือ
ก็อย่างที่บอกครับต้องคอยตื่นตัวไว้ทุกคนต้องคอยระมัดระวังนะครับที่บอกคือเอ่อการหลีกเลี่ยงวันนี้ที่แบบมีคนเยอะจำนวนมากแล้วถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ใส่หน้ากากอนามัยนี่สำคัญมากแล้วก็คอยล้างมือสะอาดให้อยู่อย่าให้มาสัมผัสเป็นจิบจับของอะไรต่างๆแล้วเนี่ยมาสัมผัสที่ใบหน้าอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะทำให้โอกาสติดเชื้อต่างๆได้ตอนนี้ก็ต้องระวังในแง่การดูแลตัวเองให้มันอย่างดีครับออกกำลังกายทานอาหารพักผ่อนให้เพียงพอด้วยครับ
ครับ ก็นะครับท่านผอ.โรงพยาบาล ครับ ระยองก็พูดถึงว่าทางโรงพยาบาลนี่ไม่มีนโยบายในการปิดกั้นข้อมูลข่าวสารนะครับ
ครับ
แล้วตอนนี้มีผู้มาตรวจเชื้อทุกวันไหมครับเรามีระบบ
เอาจริงๆเอ่อแล้วมีการคัดกรองแล้วทุกวันนะครับและคนที่มารับบริการที่โรงพยาบาลนะครับก็แต่ว่าโดยส่วนใหญ่ที่โรงพยาบาลระยองก็จะเป็นไข้ที่นัดแล้วก็เจ็บป่วยก็จะหนักนิดนึงอยู่แล้วนะครับเอ่อเป็นไข้หวัดต่างก็จะไม่ค่อยพบมากนักนะครับแต่ว่าที่เราได้รับแจ้งคือจากที่ในชุมชนหรือจากการไปตรวจตามที่ต่างๆแล้วก็พบเข้าข่ายนะครับก็มาส่งคนไข้ก็โดยเฉลี่ยก็จะมีผู้ต้องสงสัยเนี่ยวันประมาณ สองถึงสาม เคสต่อวัน เข้ามารับการตรวจนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ที่พอตรวจแล้วไม่พบเชื้อเราก็รักษาเบื้องต้นให้การทุเลาลงก่อนแล้วให้กลับบ้านนะครับแล้วก็ปฏิบัติตามคำแนะนำของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ครับที่ทางโรงพยาบาลนี่มีห้องที่ว่าสามารถรองรับผู้ป่วยถ้าเกิดติด
ครับ
หรือว่ามีปัญหาด้านหรือว่าเข้าข่ายว่าต้องเฝ้าระวังเรามีพร้อมไหมครับ
ครับเรามีพร้อมครับก็คือเรามีตั้งแต่ห้องที่เป็นห้องความดันลบและห้องแยกพิเศษซึ่งดูแลคนไข้ที่หนักมากๆนะครับยังต้องใส่ท่อช่วยหายใจต่างๆนี่ถึงสามห้องแล้วก็มีห้องที่แยกไว้ดูอาการเนี่ยนะครับอีกเป็นสิบห้องนะครับแล้วก็มีห้องที่เป็นห้องที่ ห้องแยกพิเศษนะครับก็มีอีกนะครับเป็นจำนวนมากก็คิดว่าเพียงพอในเบื้องต้นนะครับแต่ว่าสำคัญคือดูแลตนเองนี่สำคัญที่สุดนะครับนะครับตรงนี้ต้องช่วยกันเต็มที่ครับ
ครับมี ทางบ้านถามนะครับอยากให้มีการตั้งศูนย์ตรวจเพราะว่าค่าตรวจแพงมากจริงไหมครับอย่างนี้
ครับก็จริงๆครับค่าค่าตรวจค่อนข้างจะสูงนะครับแต่เราคงคงถ้าเกิดว่าคนไข้ปกติไม่มีการอะไรแล้วเนี่ยเราไปตรวจเนี่ยมันจะใช้ใช้ประกอบเป็นจำนวนมากนะครับทางเดียวกันเนี่ยกลุ่มที่สงสัยจะไม่รับการตรวจแต่เป็นนั่นแทนนะครับเพราะฉะนั้น มันจริงๆไม่จำเป็นต้องตรวจทุกคนนะครับต้องเขามีอาการเข้าข่ายต้องสงสัยก่อนถึงค่อยทำการตรวจอันนี้ก็จะดีกว่านะครับแล้วก็ไม่งั้นเพราะว่าทุกอย่างก็ เป็นค่าใช้จ่ายมันทั้งสิ้นเลยนะครับ ต่อคนก็สูงพอสมควรครับ แต่ยังไงก็ถ้าคนไข้ที่เข้าข่ายเนี่ยเราให้ฟรีแล้วครับไม่มีปัญหาถ้าเข้าเกณฑ์ตามที่กระทรวงสุขกำหนดไว้เนี่ยนะครับอย่างที่บอกคือมีไข้แล้วก็เดินทางมาจากเพศกลุ่มเสี่ยงหรือว่าสัมผัสผู้กลุ่มเสี่ยงเนี่ยเข้าอาการปุ๊บเราก็จะมีการ ตรวจเลยนะครับอันนี้ก็บริการตรวจให้ฟรีอยู่แล้วนะครับ
การตรวจ ตรวจฟรีเนี่ยคือต้องเข้าข่าย
ก็เข้าข่ายก่อนครับ
ถ้าไม่เข้าข่ายนี่
ใช่ครับถ้าอยู่ดีเดินมาปกติไม่มีอาการอะไรจะมาขอตรวจเฉยๆเนี่ยมันคงไม่เหมาะสมนะครับในกลายว่าทรัพยากรที่เรามีอยู่
ไม่ได้ต้องไม่ต้อง
นี่จะไม่เพียงพอนะครับ ครับ
แต่ว่าที่โรงพยาบาลนี่ก็ถ้าเกิดเข้าข่ายนี่มีรถไปรับ
ก็ถ้าเขาแจ้งมานะครับเช่นอยู่ชุมชนก็จะมีรถไปรับได้นะครับแล้วกับคนไข้เดินทางมาไม่ได้หรือนั่นเองก็เอารถไปรับนะครับ
ครับ ก็ อย่าตื่นตระหนกใช่ไหมถ้ามีรถไปรับนี่จะมีการแต่งกาย
ครับ นั่นแหละครับอันนี้เป็นกังวลก็คือถ้าถ้าไปเนี่ยคือเอ่อเป็นการเดินการไปรับคนไข้บางทีก็คือเขาต้องแต่งชุดป้องกันตัวเองซึ่งเป็นมาตรการปกติอยู่แล้วนะครับอันนี้ถ้าท่านไปพบเห็นนี่ก็อย่าเพิ่งตื่นตระหนกนะครับก็เป็นมาตรการซึ่งเดี๋ยวถ้า มีผลอะไรต่างเราก็แจ้งให้ทราบนะครับแต่เดียวกันเราก็ระวังตัวเองครับเช่น ถ้าต้องการสัมผัสกลุ่มเสี่ยงก็ต้องมีการใส่หน้ากากอนามัยนะครับหยุดการสัมผัสกันล้างมือถ้าเกิดต้องมีสัมผัสกันก็ล้างมือทำความสะอาดให้เรียบร้อยอย่างนี้นะครับก็จะป้องกันได้ครับ
ก็ท้ายนี้นะครับอยากให้ ท่านผอ.พูดถึงว่ามันต้องทำอะไรนอกจากนี้ไหมต้องออกกำลังกายด้วยหรืออะไรไหมครับ
ครับก็สำคัญที่บอกนะครับเพราะว่าโรคเป็นเป็นติดเชื้อไวรัสนะครับจริงๆระยะนี้น่าจะเป็นโรคอุบัติใหม่เพราะฉะนั้นเราต้องมีการเสริมสร้างสุขภาพให้แข็งแรงมีภูมิคุ้มกันที่ดีนะครับแล้วก็การติดเชื้อไวรัสก็ไม่ได้จะต้องเจ็บป่วยหรือเป็นมากทุกรายนะครับคนที่ร่างกายแข็งแรงมันก็ไม่ไม่มีอาการนะครับแต่ถ้ามีอาการแล้วก็เกิดอาการขึ้นก็รีบพบแพทย์นะครับแล้วก็เล่าให้ฟังว่าเป็นอย่างไรนี่สำคัญนะครับเราจะได้เริ่มการรักษาได้อย่างรวดเร็วแล้วก็วินิจฉัยอย่างถูกต้องครับ
ครับอาการแรกที่จะบ่งบอกว่าเราอ่ะ คล้ายติดเชื้อเนี่ยมันจะเป็นอาการไงครับช่วยบอกทีครับ
ก็จะจริงๆ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะมีอาการของไข้หวัดนะครับอาการไข้ไอน้ำมูกเจ็บคอนะครับแล้วก็ถ้าเราก็ดูจากเดินทางจากพื้นที่เสี่ยงหรือเป็นสัมผัสกลุ่มเสี่ยงเนี้ยก็ทำให้มีท่านน่าสงสัยละอันนี้ก็มาพบได้เลยครับ
ต้องตัวร้อนไหมครับ
ก็จะมีไข้ส่วนใหญ่นะครับแต่ว่าครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีมีไข้ก่อนนะครับนำมาก่อน
มีไอมีไข้นะครับตัวร้อน
ไข้ไอน้ำมูกเจ็บคอครับ
เจ็บคอ
อาการเหมือนไข้หวัดแต่ว่าเรามีประวัติร่วมมาด้วยเช่นว่าเราเดินทางในพื้นที่เสี่ยงมาก่อนนะครับหรือไปสัมผัสกลุ่มที่กลุ่มเสี่ยงมาก่อนครับ
ก็ เราได้ฟังนะครับท่านผอ.พูดถึงว่านะครับไม่มีนะครับไม่ที่ชาวอิตาลีที่ ที่เมื่อวานมาจากบ้านเพนี่เข้ารักษาไข้นี่ไม่มีนะครับไม่ ไม่พบว่าติดเชื้อแต่อย่างใดครับผลตรวจเป็นลบนะครับ
ครับ
ก็สบายใจกันได้เลยครับ กับแฟนเพจนะครับหรือ ท่านผู้ชมที่อยู่ทั่วๆไปนะครับของคนระยองอย่าตื่นตระหนกครับทำตามที่ทางสาธารณสุขแนะนำครับแล้วก็ ถ้าพบเห็นรถนะไปรับที่บ้านใครหรือยังไงที่ต้องใส่ชุดป้องกันเนี่ยอย่าตื่นตระหนกครับอย่าถ่ายรูปขอร้องครับเพราะว่ามันจะทำให้เกิดกระแส
อืม อืม ครับ
ที่ความสับสนหรือตื่นตระหนกครับ
ครับ
ครับต้องขอขอบคุณครับท่านผอ.นะครับผอ.นายแพทย์ชัยสิทธิ์เทพชาตรีนะครับผอ.โรงพยาบาลระยองครับก็ยืนยันนะครับว่าไม่มีปิดกั้นข้อมูลใช่ไหม
ไม่มีครับ แล้วถ้าเกิดเราทราบเราจะรีบแจ้งเร็วๆด้วยซ้ำไปนะครับ เพื่อจะได้ระมัดระวังนะครับ เพราะฉะนั้นที่ราชการคือเราต้องรีบ ดูแลรักษาประชาชนเป็นอย่างดี แล้วก็เดียวกันต้องรีบนะครับ ถ้ามีข่าวต่างรีบแจ้งคนรับทราบเป็นหน้าที่ของเรานะครับ คงไม่ไปปิดกั้นกันเช่นนั้นครับ
ต้องขอบคุณท่านผอ.มากครับ วันนี้เรา ต้องขอบคุณแฟนเพจที่ติดตามรับชมนะครับ และยังไงก็ช่วยกัน แชร์ไปนะครับ ข้อมูลดีๆอย่างนี้ครับ เพื่อป้องกันการตื่นตระหนกของในพื้นที่จังหวัดระยองครับ ขอบคุณแฟนเพจครอบครัวข่าวสามระยองครับที่ติดตามครับรับชมอยู่นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ โอเค